ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR Auto ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับความหรูหราและพลังที่เหนือชั้นของรถ เอส ยู วี สายลุยระดับตำนานกับรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Land Rover Defender หนึ่งร้อยสามสิบ วี แปด รถคันนี้ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังความสง่างามสมัยใหม่และสมรรถนะออฟโรดที่ไร้เทียมทาน Defender หนึ่งร้อยสามสิบ เป็นชื่อที่สื่อถึงการผจญภัยและความแข็งแกร่งมาโดยตลอด แต่ในรุ่นเครื่องยนต์ วี แปด นี้มันได้ยกระดับประสิทธิภาพและความหรูหราไปอีกขั้น เมื่อมองแอร์วบแรก สองพันยี่สิบหก Defender หนึ่งร้อยสามสิบ วี แปด ดึงดูดสายตาทันทีด้วยรูปลักษณ์ที่บึกบึนและทรงพลัง ระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นเส้นสายตัวถังอันโดดเด่นและไฟหน้าเลดดีไซน์เอกลักษณ์ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของ Defender ดั้งเดิมแต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความทันสมัย ตัวรถมีสัดส่วนที่แข็งแรงรายละเอียดเรียบหรูและการตกแต่งที่พรีเมียมตั้งแต่ฝากระโปรงที่มีเอกลักษณ์ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ไปจนถึงตรา วี แปด ที่ดูมีเอกลักษณ์ทุกองค์ประกอบสะท้อนถึงความมั่นใจและพลัง ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจสำคัญของรถคันนี้ เครื่องยนต์เบนซินซูเปอร์ชาร์จ วี แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตรที่ให้พละกำลังและแรงบิดที่เร้าใจ ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่ช่วยให้คุณควบคุมได้เต็มที่ในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการปีนเขาลุยทะเลทรายหรือขับในเมือง Defender หนึ่งร้อยสามสิบ วี แปด ก็ทำได้อย่างมั่นใจและสง่างาม ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Defender หนึ่งร้อยสามสิบ วี แปด คือผลงานศิลปะที่ผสานความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกัน เมื่อก้าวเข้าไปคุณจะพบกับวัสดุระดับพรีเมียมหนังแท้คุณภาพสูงและวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ห้องโดยสารแบบ สาม แถวสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง แปด คนเหมาะสำหรับครอบครัวนักผจญภัยหรือใครก็ตามที่ต้องการความกว้างขวางและหรูหรา หลังคาพาโนรามาช่วยเพิ่มแสงธรรมชาติภายในห้องโดยสาร ระบบ Infotainment Pivi Pro รุ่นล่าสุดช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับโลกได้ทุกที่ทุกเวลา คอกพิทแบบเน้นผู้ขับช่วยให้ทุกอย่างอยู่ใกล้มือ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอดิจิทัลที่ปรับได้ ระบบควบคุมโหมดการขับขี่หรือเครื่องเสียงเมริเดียนระดับพรีเมียมที่มอบประสบการณ์เสียงรอบทิศทาง รองรับการชาร์จแบบไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี ซี หอลายจุดเพื่อความสะดวกสูงสุด ในด้านสมรรถนะ Defender หนึ่งร้อยสามสิบ วี แปด ไม่เคยประนีประนอมระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติทำงานตามสภาพถนน เพื่อความสมดุลระหว่างความสบายและการควบคุม ระบบ Terrain Response ให้คุณเลือกโหมดการขับขี่ตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นหิมะทรายโคลนหรือหินมันไม่ใช่แค่ เอส ยู วี แต่คือพาหนะสำหรับการผจญภัยที่แท้จริง เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน ด้วยระบบช่วยขับขั้นสูงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบเบรกอัตโนมัติช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและความปลอดภัย โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Land Rover Defender หนึ่งร้อยสามสิบ วี แปด ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสำหรับเดินทาง แต่มันคือประสบการณ์ขององค์การขับขี่ที่เต็มไปด้วยพลัง ความสะดวกสบายและความหรูหราอย่างแท้จริง มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างตำนานและนวัตกรรม พลังและความสง่างาม หากคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่สามารถพิชิตทุกเส้นทางพาครอบครัวไปได้ทุกที่และยังคงดูหรูหราเหนือชั้น Defender หนึ่งร้อยสามสิบ V แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คันนี้คือคำตอบสำหรับคุณขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง MKR Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นในอนาคต